วิธีของการเอาชนะสัญชาตญาณดิบของคน คนนี้นะคะครูวราจะบอกว่าหัวข้อนี้เป็นอะไรที่น่าสนใจทีเดียวแหละว่าจริงๆคนชอบถามเยอะมากเลยว่าเฮ้ยเวลาเจอปัญหาอะไรทำไมถึงคิดลบก่อนเลยหนูพยายามจะบวกแล้วนะคะแต่ทำไมมันต้องลบตลอดเลยแล้วเวลาที่เราเจออะไรเงี้ยความคิดลบมันจะแวบเข้ามาก่อนซึ่งครูพลาจะบอกณตรงนี้เลยว่ามันไม่ผิดมันเป็นปกติที่คุณน่ะจะต้องมีความคิดลบเข้ามาก่อนถ้าไม่มีความคิดลบเลยเนี่ยแสดงว่าคุณไม่ใช่มนุษย์ <laughs> เพราะว่ามันเป็นเรื่องปกติครูพลาจะเล่าให้ฟังแบบนี้เมื่อสมัยก่อนที่เรียนอยู่นะคะก็อ่านหนังสือเรื่องพวกนี้เยอะมากเลยเขาจะบอกว่าจริงๆแล้วว่าเมื่อก่อนมนุษย์เราเนี่ยคือสมองของเราเมื่อก่อนเราอยู่ที่ไหนคะอยู่ในถ้ำถูกปะเราอยู่ในถ้ำแล้วทีนี้เนี่ยเราจะต้องออกไปล่าสัตว์ออกไปนั่นนี่เพื่อเอาชีวิตรอดนะคะทีนี้เนี่ยการออกไปข้างนอกเนี่ยมันอันตรายมากเลยเพราะแค่ออกไปแค่ปากถ้ำก็เจอเสือและออกอีกนิดนึงก็เจอหมีและอีกนิดนึงก็เจอแรดแล้วนะ <laughs> ซึ่งมันแบบต้องเอาตัวรอดตลอดเวลาดังนั้นเนี่ยสมองเลยเป็นกลไกของมนุษย์เลยนะคะเป็นอะไรที่แบบสมองจะออกแบบมาเพื่อให้คิดลบก่อนว่าเฮ้ยคุณออกไปคุณระวังอันตรายนะออกไประวังตายนะทำแบบนี้ไม่ได้นะระวังตายมันก็จะมีแบบมันเป็นปกติอยู่แล้วของสมองทีนี้เนี่ยเมื่อวิวัฒนาการมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยเป็นหลายร้อยปีเป็นพันปีผ่านมาเนี่ยปรากฏว่าทุกวันนี้เราไม่ต้องออกจากถ้ำแล้วคือออกไปเราก็ไม่มีเจอเสือเจอหมีเจออะไรแล้วนะคะมีแรด กระสู้กูปรีทั้งหลายนะคะแต่แรดอาจจะมีอยู่บ้างนะ <laughs> แต่ตอนที่เราออกไปเนี่ยเราไม่ต้องไปต่อสู้อะไรกับสัตว์เหล่านั้นแล้วแต่สมองเราเนี่ยยังมีความคิดสัญชาตญาณแบบนั้นอยู่ว่าต้องเอาแบบตัวรอดต้องแบบเฮ้ยระวังอันตรายนะดังนั้นเนี่ยมันเลยเป็นเรื่องปกติที่ทุกอย่างเนี่ยเกิดขึ้นในชีวิตเนี่ยเขาจะคิดลบให้ก่อนเลยเพื่ออะไรคิดลบเพื่อป้องกันตัวเองนะไม่ได้คิดลบเพื่ออะไรใดๆเลยคือเพื่อให้ชีวิตเนี้ยอยู่รอด ถ้าสมมติว่าสมองไม่มีกลไกเนี้ยมันจะเป็นยังไงคะถ้าสมมติว่าสมองไม่มีการคิดลบเนี่ยเดินออกไปเนี่ยโหเป็นทุ่งลาเวนเดอร์เลยเดินไปเนี่ยมีดอกไม้สวยงามทั้งที่หมีอยู่ใกล้ๆกูไม่สนใจหมีเห็นดอกไม้อย่างเงี้ยมันก็ตายได้เหมือนกันดังนั้นเนี่ยวิธีการก็คือว่าเมื่อเรารู้แล้วว่าสัญชาตญาณเรามนุษย์เนี่ยเป็นอะไรที่เฮ้ยมันคิดลบมันน่ากลัวสิ่งที่เราจะต้องรู้เท่าทันสมองของตัวเองก็คือว่าเราต้องฝึกจิตค่ะนี่เป็นเรื่องที่สำคัญมากไม่ว่าจะศาสนาไหนทำไมถึงมีการทำสมาธิมีการแบบจูนสมองจูนจิตอะไรเงี้ยเพราะว่าต้องสู้กับสัญชาตญาณของมนุษย์จริงๆวิวัฒนาการต้องสู้กับสมองนั่นแหละดังนั้นง่ายๆเลยเหมือนเราหลอกสมองตัวเองอะนะก็คือเราต้องฝึกจิตค่ะว่าฝึกที่จะคิดบวกฝึกที่จะพูดบวกกับตัวเองและกับคนอื่นไม่ใช่ว่าเกิดเรื่องอะไรกับชีวิตมาโทษตัวเองก่อนแล้วก็ไม่พูดบวกอะไรกับชีวิตเลยนะคะซึ่งอันนี้เป็นการที่เราต้องฝึกพอฝึกบ่อยๆอะสมองเราก็จะคุ้นชินว่าอ๋อเวลาเจอเหตุการณ์แบบนี้เราก็ต้องพูดบวกเวลาเจอเหตุการณ์แบบนี้เราหาสิ่งบวกให้เจอแล้วเราก็จะคิดบวกแบบนี้คือเป็นสิ่งที่คุณต้องฝึกนะเรื่องนี้เป็นสิ่งที่เร่งด่วนที่คุณต้องฝึกเลยนะถ้าคุณไม่เคยฝึกมาทั้งชีวิตนะคะบอกเลยว่า ต้องรีบฝึกที่จะคิดบวกคิดในทางที่ดีอ่ะเมื่อเจอปัญหาในชีวิตคุณจะสามารถที่จะเห็นข้อดีในปัญหานั้นเลยถ้าคุณฝึกบ่อยๆนะอย่างเช่นครูพอลล่าไม่ว่าจะเจอปัญหาอะไรก็ตามเนี่ยจะสามารถเฮ้ยในปัญหานี้มันมีทางแก้อยู่นี่นามันมีข้อดีด้วยนะเราจะรู้สึกแบบนี้โดยอัตโนมัติเพราะว่าเราฝึกมาแล้วดังนั้นอยากชวนทุกคนนะคะมาฝึกที่จะเทรนสมองใหม่ฝึกที่จะคิดบวกนะคะเพื่อที่จะเอาชนะสัญชาตญาณดิบของตัวเองดังนั้นเดี๋ยวเราจะมาฝึกคิดบวกไปด้วยกันโอเคไหมเดี๋ยวเจอกันนะคะที่เพจครูพอลล่านักจิตวิทยาค่ะ